ฮะ มันหลงทางมันเดินไปอนาคอนด้านู่น มันก็ไปหาเราที่กุฏิให้นายไปส่งแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะนอนเพิ่งตื่นก็มานั่งกินกาแฟสูบบุหรี่อยู่ มันก็ไปนั่งคุยสักพักหนึ่ง มันคุยไปคุยมาแล้วมันร้องไห้บ้าง ร้องไห้แล้ว มึงนี่ต้องบวชแล้วล่ะ มึงเลิกไปตรงนู้นตรงนี้มึงเป็นหมาขี้เรื้อนแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะมันก็ร้องไห้แล้วบัดนี้เหมือน จี้จุดมันนะ ถ้างั้นครูบาทุยโกนผมให้หนูหน่อยว่าสันมันว่า หนูจะโกนผมออกหนูเป็นคนรักสวยรักงามมาสันเด้ มันไห้เนาะเขาก็ใจอ่อนตัวบัดเนี่ย เฮ็ดจังไดล่ะเขาเป็นลูกผู้ชายเนาะ ไม่ยิ่งขอซ้ำนี่สิว่าได้บ่น่ะนะแต่ว่าเขาก็ผิดอยู่ดอกเขาบ่ได้แจ้งในซีเจนก่อน ตัวนี้ครูบาก็ยอมรับผิด น้อมรับแต่เพียงผู้เดียว คนอื่นไม่เกี่ยว <laughs> มีอะไรครูบาก็น้อมรับ เพราะว่ามันก็ผิดจริงๆเนาะ แต่เขายังไม่ได้บวชนะต้องทำความเข้าใจก่อน ยังไม่ได้บวช เราก็บอกเลยว่าให้น็อตมันถ่ายวิดีโอไว้เนาะ เพื่อป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันตัวอีฝ้ายด้วย เราก็เลยบอกว่าให้อีนามันมาโกนผม มันอยากให้เราตัดให้เราก็จะตัดให้นิดนึง ประมาณ3 จุกนี่แหละ อีนามันก็ขึ้นไปโกนผมให้ แล้วเราบอกว่ามึงพามันไปลงทะเบียน รอบวช ยังไม่ได้บวช พอดีมันใส่ชุดขาวไปพอดีแบบ มันก็เลยเหมือนบวชซะเนี่ย <laughs> ที่จริงแล้วยังไม่ได้บวชนะเป็นว่าที่แม่ชีเฉยๆไม่รู้มันคุย ยังไงกันเนาะคุยไปคุยมามันร้องไห้เห็นไหมล่ะ กรณีอย่างนี้เราต้องยืดหยุ่นเนาะ ถ้ามองด้วยกฎมันจะทะเลาะกันปั๊บเลย แต่ถ้ามองด้วย ความรู้สึก หรือหน้างานในเหตุการณ์ปัจจุบันการรักษาความรู้สึกคนเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน กว่าคนจะสละออกบวชได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บางทีถ้าเราไปขวางเนี่ยมันจะเป็นกรรมตัวหนึ่งเหมือนกันนะ นี่ทำไมหลวงตาท่านไม่ขวางในการบวช แม้กระทั่งบางคนเนี่ย หมู่คณะหรือคนที่ฝึกนาคพิจารณาแล้วไม่ผ่าน ให้เข้านาคต่อไปเนี่ยเขาขึ้นไปหาหลวงตาเนี่ยทำไมหลวงตาท่านไม่เคยปฏิเสธเลย หลวงตาจะไม่ปฏิเสธในการบวช แม้กระทั่งอายุ80กว่าแล้วหลวงตาท่านก็ให้บวช อย่างน้อยๆก็บวชได้วันหนึ่ง2 วันก็ยังดี นี่เราต้องมองเอาประโยชน์ ถ้ามองเรื่องกฎเรื่องเกณฑ์อะไรพวกนี้มันจะทะเลาะกันเราก็เข้าใจคนทำงานอยู่นะ เราก็เคารพสิทธิ์คนที่ทำงานอยู่นะแต่บางทีเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนเนี่ย เราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นั้นๆเราต้องยืดหยุ่นแล้วก็เคารพสิทธิ์ในการอยากบวชของเขาด้วยส่วนหนึ่ง
ขออนุญาตครับครูบาครับ อย่างกฎบ้านเมืองบางทีเขาออกมาในลักษณะไม่แน่ใจว่าเป็นกฎหมายหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ให้คนอายุเกิน60บวชหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ครูบาว่าอันนี้มันเป็นจะเป็นกรรมไหมครับในการไปขวางคนอื่นที่จะบวช
ก็กรรมสิเนาะ กรรมคือการกระทำ แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะใช้มาตรฐานตัวนี้ 100% นะ เราต้องพิจารณาไปตามเหตุด้วยนะดู เรื่องเขาไม่มีใครดูแลอย่างเงี้ย ที่ดินก็ไม่มี ทรัพย์สมบัติอะไรไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ต้องพิจารณาให้มันเป็นด้วยนะบางทียืดหยุ่นนะ มันไม่มีอะไรที่มันตายตัวแน่นอน 100% เลย ไม่มี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์หมด ทำไมกฎหมายไม่มีมาตราเดียวล่ะ ทำไมต้องมีไม่รู้กี่มาตราล่ะ กฎหมายพ่อกฎหมายแม่กฎหมายลูกมัน เห็นไหม เอาความรู้สึกวิธีการรักษาความรู้สึกคนแล้วมันจะอยู่ร่วมกันได้ อย่างไม่ขัดแย้งจนเกินไป คืออลุ่มอร่วยเราอย่าใช้พระเดชนำหน้าต้องใช้พระคุณ ใช้พระคุณนะ เมื่อใช้พระคุณปั๊บมันจะเป็นการอลุ่มอร่วยหรือยืดหยุ่น
ก็ถ้าเกิดเป็นกรณีที่แบบหนีคดีมาอะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากให้บวชใช่ไหมครับบวชไม่ได้ใช่ไหมครูบา
ถ้าหนีคดีถ้าคดียังไม่สิ้นสุดมันก็บวชไม่ได้นะ
เพราะผิดกฎหมาย
เพราะยังมีโทษ ทางกฎหมายบ้านเมืองอยู่แต่ถ้าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง พอบวชแล้วถ้าเขาตามจับอย่างนี้ก็ต้องให้สึก มันก็มีวิธีแก้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่เรามันไม่ยอมแก้เฉยๆเพราะเราไปเชื่อความคิดปักใจเชื่อสิ่งนี้ก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มีผิดมีถูกขึ้นมาทันทีเลย แต่วิธีการ ที่จะ ไกลเกลี่ยอะไรพวกนี้มันมีหมด ทางออกมันมีหมด เพียงแต่เราโดนความคิดนี่ขังไว้จะเอามาตรฐาน 100% คนที่จะเอามาตรฐาน 100% นี่ทุกข์ เพราะเราเคยเป็นแล้ว ผิดนิดเดียวก็ไม่ได้เมื่อก่อน ถ้าผิดใจตัวเองหรือผิดมาตรฐานของตัวเองปั๊บเนี่ยคือผิดทันทีเลยคนอื่นผิดกูถูก มันก็เลยอยู่ร่วมกับคนยากมาก เราก็เข้าใจอยู่นะแต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเข้าใจคนที่ทำงาน ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ เขาก็ลำบากใจเหมือนกัน เราก็ลำบากใจเหมือนกันการรักษาความรู้สึกคน แต่จะให้เราไปรักษาได้ทุกคนเนี่ยยากมากนะ บางทีรักษาความรู้สึกดูแล้วคนนี้แข็งแกร่งแล้ว คนนี้ยังอ่อนแออยู่เราต้องเอาคนที่อ่อนแอกว่า คนที่แข็งแกร่งแล้วเขาคิดแยกแยะอะไรทุก เป็นแล้วนะ แต่คนที่อ่อนแออยู่นี่เราต้อง รักษาไว้ก่อน รักษาไว้ก่อน มีไหม น็อต
วันนี้มีคำถามนิดนึงครับครูบาพอดีผมไปฟังพอดแคสต์มา พระพุทธเจ้าทรงตรัสในเรื่องของแนวทางการปฏิบัตินะฮะซึ่งบอกว่า ถ้าปฏิบัติตามแนวทางนี้จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็คือสติปัฏฐานสี่ทีนี้ผมก็เลยอยากให้ครูบาทุยช่วยแนะนำในแนวทางของอานาปานสติที่อยู่บนสติปัฏฐานสี่ในเรื่องของกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมครับ
กายมันมีอะไรมั่งล่ะกายดินน้ำไฟลม อันนี้คือกายหยาบที่เรามองเห็น ทุกทางกายกันนี้ก็มีปวดขานี่คือทุกข์ไหม แล้วทุกข์อีกตัวหนึ่งก็คือ กายละเอียดคือบางทีลม มันก็อึดอัดไปหมดเวลาเราดูลมความอึดอัดคืออะไรคือเวทนาไหม มันก็จะบริบูรณ์ในตัวของมันเองเรื่องของความคิดนี่คืออะไรคือเรื่องของจิต เรื่องของจิตจิตมันก็ย่อมคิดดีคิดชั่ว แต่ส่วนมากมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำคำว่าสติปัฏฐานสี่ไม่ต้องไปรู้ชื่อก็ได้ไม่ต้องไปนั่งคิดว่า อันนี้คือหมวดของกายอันนี้คือหมวดของเวทนาอันนี้คือหมวดของจิต อันนี้คือหมวดของธรรมไม่ต้องไปคิดมัน ถ้ายังคิดอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่า เกิดแล้ว เกิดในภพนั้นภพนี้แหละ คิดวนไปวนมาด้นเดาอยู่เหมือนเดิม คิดว่าให้มันหายปวดยังไงมันก็ไม่หายถ้าเราไม่ขยับตัวออก ถ้าไม่ลุกไปเดิน ปวดขาแล้วก็เหยียดออกมันจะไปยากอะไรวิธีแก้เวทนา ลมมัน เข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวแล้วก็สังเกตดูความไม่เที่ยงในลมความไม่เที่ยงของเวทนามันก็จะเกิดขึ้นความไม่เที่ยงของจิต ความคิดดีบางทีก็เกิดขึ้นบางทีความคิดดีดับลงความคิดชั่วชั่วมันก็จะผุดขึ้นมานี่แหละมันไม่เที่ยงสังขารก็เป็นของไม่เที่ยง สัญญาก็เป็นของไม่เที่ยงมัน บางทีก็จำได้มั่งไม่ได้มั่ง เห็นไหมนี่แหละสติปัฏฐานสี่เดี๋ยวมันจะบริบูรณ์ในตัวของมันเอง เลิกไปคิดซะ
ขอโอกาสครับครูบา
เลิก
ขอโอกาสครับครูบา ก็เจริญอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่มันถึงบริบูรณ์นะครับมันจะไปเจริญสติปัฏฐานสี่
สติตัวเดียวนี้จบเลย
ไม่ได้นะครับ ใช่
คือ อานาปานสติเนี่ยมันรวบเอาหมดเลย one stop service จุดเดียวเบ็ดเสร็จ เราก็พูดภาษาอังกฤษเป็นเนี่ยนะ จุดเดียวนี้เบ็ดเสร็จเลยคือมันจะได้ทั้งสมถะและก็วิปัสสนา สมถะคืออะไรคือลม ลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าสมถะถ้ามีสติกำกับไปด้วย ตัวสติก็คือวิปัสสนามัน ตัวระลึกรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยตัวที่มันเห็นทุกข์เห็นสุขเห็นความว่างๆเนี่ยคือตัวญาณหรือวิปัสสนาญาณคือตัวที่รู้เห็นตามความเป็นจริงของรูปและนามเรียกว่าวิปัสสนาญาณ นี่สติปัฏฐานสี่ก็อยู่ในอานาปานสติสมาธิ สติสัมโพชฌงค์เจ็ดก็จะอยู่ในอานาปานสติสมาธิ ศีลก็จะอยู่ในอานาปานสติสมาธิ เห็นไหม สมาธิปัญญาเนี่ยรวบลงมาหมดเลยมรรคก็คือ ทางเส้นนี้แหละคือมรรค มรรคแปดก็รวบลงมาเหลืออยู่มรรคเดียวคือ สติตัวเดียว หนึ่งไม่เป็นสอง ก็คือสตินี่แหละหนึ่งไม่เป็นสอง สติกับลมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเขาเรียกว่ามรรคเลย เขาเรียกว่าจิตรวม
ก็ อันนี้พูดถึงฝ่ายศึกษานะครับครูบา ก็การก็ศึกษามาก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็เจริญด้วยอานาปานสตินะครับมันแยกกันไม่ได้
มันจะรวมหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปแยกหรอกนี่คือสมถะนี่คือวิปัสสนานี่คือสติปัฏฐานสี่นี่คือสติสัมโพชฌงค์เจ็ดนี่คือมรรคแปดนี่คือ ศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องไปแยกคือสติตัวเดียวมันจะรวบเอาหมดเลย อยู่ใน อานาปานสตินี่รวบเอาหมด มันจะรวมไว้หมดเลยเป็นอันเดียวหมดเลยที่เราพูดมาเนี่ยเป็นอันเดียว มันไม่ได้แยกนะแยกที่เราไปแยกคือจำแนกให้ฟังเฉยๆแต่เราก็ ไปจำชื่อมัน พากันไปนั่งคิดจำชื่อมัน สมถะวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่ไล่ไปและไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปอานาปานสติ16ก็ไปไล่ชื่อมันอยู่อย่างนี้ มันจะเข้าถึงความเป็นจริงได้ยังไงถ้ายังไปคิดอยู่นั่นนะ แค่เราหยุดคิดเท่านั้นเองหยุดคิด ศีลสมาธิปัญญาอะไรพวกนี้มันจะรวมปั๊บแหละ มันจะรวมในตัวของมันเองแค่เราหยุดคิดปรุงแต่งเท่านั้นเอง แยกออกมาจากความคิดเท่านั้นเองนะ ที่จริงแล้วมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยนะการภาวนา ดูลมแบบโง่ๆซื่อๆนี่ ให้มันว่างจากความคิดเท่านั้นเองทั้งที่ความคิดนี่ก็เกิดดับเกิดดับให้เราเห็นอยู่ตลอด เราก็กลัวโง่ไป พากันกลัวโง่แล้วก็ไปนั่งคิด ยิ่งคิดเท่าไหร่มันก็ยิ่งโง่เพราะมันตกเพราะมันติดวังวนแห่งความคิดนี่คาดคะเนด้นเดา ความลังเลสงสัยมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดคิดว่าตัวเองรู้มันก็สงสัยอยู่ดี คิดว่าตัวเองรู้มันก็สงสัยอยู่ดีเอ๊ะมันรู้จริงหรือเปล่าวะ มันจะใช่หรือเปล่าวะจังหันแล้ว ยิ่งความรู้ความจำมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นตัวขวาง ยิ่งเป็นตัวขวางของความสงบ ภาวนายังไงก็ไม่สงบเพราะไปศึกษาเยอะๆเนี่ย เฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่าวะอันนี้เขาบอกว่าฌานสองทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันจะใช่ฌานสามหรือเปล่าวะแต่ไปนั่งคิดอยู่แบบนี้ มันก็เข้าไม่ถึงความสงบสักทีเพราะมันโดนความคิดอีกครอบงำปัญญาไปหมด
ครับครูบางั้นแสดงว่าเราก็ต้องดูลมแบบซื่อๆไปที่เหลือเดี๋ยวมันก็แยกให้เห็นเองโดยที่ไม่ปรุงแต่ง
มันจะเกิดขึ้นเอง สภาวะกายสภาวะจิตมันจะเกิดขึ้นเอง แค่เราดูลมไปเรื่อยๆให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยทุกทางกายมันก็จะเกิดขึ้น ทุกทางใจมันก็จะเกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่ ความคิดก็จะเยอะ สภาวะกายก็จะเริ่มมี ความร้อนเริ่มอึดอัดเริ่มแน่นหน้าอกเริ่มเสียดแทงตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ภาวนาเนี่ยมันมีแต่ทุกข์นะไม่ใช่เบาสบายอย่างนั้นไม่ใช่นะ มีแต่ทุกข์กับทุกข์ ทุกข์ทางกายไม่พอทุกข์ทางใจความคิดก็มีแต่ความคิดชั่วๆ เห็นใครมันก็ตำหนิไปหมด ใครทำอะไรเนี่ยตำหนิไปหมดเลยแม้กระทั่งเดินเฉยๆมันก็ตำหนิเขาโอ้ยมันคือยางบ่งามแท้พันว่าตัวบัดเห็นบ่ มันคือยางเสียงดังแท้สั่นนะ เฮ้ย จิตนี่มันย่อมเสือกย่อมใสมันย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำส่งออกส่งออกส่งออกอยู่แต่ถ้าเราเห็นปั๊บมันจะดับลง ความคิดใหม่ก็จะผุดขึ้นมาอีก แค่หายใจมันก็ผิดคนอื่นนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ขนาดลมหายใจคนอื่นมันยังผิดแล้ว เขาเรียกว่าจิตมันส่งออกขึ้นบ้านคนนู้นคนนี้แล้วใครจะดีจะชั่วก็ช่างหัวมัน รวบลงที่กรรมตัวเดียวไป รวบลงที่กรรมใครกรรมมัน เราจะไปตกนรกแทนเขาได้ไหมล่ะ เราจะไปแก้ไขทำไมล่ะคนอื่นนะ บางทีก็ด้นเดานะเห็นไหม ด้นเดา เห็นปุ๊บก็ตัดสินเลย ทั้งที่มันยังไม่ใช่เลยซ้ำไปเนี่ย พูดมาแล้วโมโห ก็ตัดสินแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ หรือบางทีก็ตัดสินถูกบางทีก็ตัดสินผิด ถ้าตัดสินผิดละบัดเนี่ย ตัดสินผิดมันโยนความผิดให้คนอื่นแล้วนะ โยนความผิดให้คนอื่นทั้งที่เขาไม่ผิด อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นะ ยุติธรรมยุติตรงไหนล่ะมัน พอมันจะออกไปตำหนิคนอื่นก็ดึงกลับเข้ามาปั๊บแล้ว อันนี้ยุติแล้ว แต่ถ้าไม่ยุติมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยแล้วเอ้ย ไปแทรกแซงอย่างนั้นอย่างนี้ไปแล้วบัดนี้มุนนุ่ยปุ้ยแล้วบัดนี้ จากเรื่องหน่อยๆมันก็ขยายวงกว้างออก จากเรื่องนิดเดียวมันก็ขยายวงกว้างออกแล้วหาคนผิดคนถูกแล้ว มึงก็ผิดอันนั้นก็ผิดมึงร่วมกันมึงผิดไปหมดแล้ว กูดีอยู่คนเดียว กูถูกอยู่คนเดียวแล้ว สรุปแล้วก็นั่งอยู่กุฏิตัวเองก็สบายแล้ว ตื่นขึ้นมาก็มาชงกาแฟกินอย่างเงี้ย หิวบุดีก็สูบไป ใครมาก็คุยด้วยแก้ไขสถานการณ์ไปตามเหตุตามหน้างานเท่านั้นเอง นี่มันจะไปยากอะไรล่ะบัดเนี่ย ถ้าเราไม่ไปแทรกแซงคนอื่นมันจะยากอะไร เฮ้ บางทีก็นั่งอยู่กุฏิกับความคิดเนี่ยมันส่งออกไปแทรกแซงบางทีก็ไปส่องเฟซคนนู้นคนนี้อยู่ แล้วก็ส่งไปให้คนนู้นคนนี้ดูเสร็จได้บานปานนั่นว่าเพื่อนสงบเสร็จได้ ออกคอมเมนต์นี่ไม่รู้อะไรมั่ง เดี๋ยวก็ปิ้งเดี๋ยวก็ปิ้งอยู่ ปานนั่นละว่าเพื่อนสงบได้ห่างเถื่อ แต่ว่าหู้เรื่องของเพื่อนสู้เรื่องบัดนี่ แม่นบ่ ซ่องใดก็ไปเบิ่งเบิด <laughs> นับแต่ได้ซ่องหนึ่งฮอดซ่องนนซี่พุ่นบัดนี่เขาไปเบิ่งเบิดสู่ซ่องก็โลดเฮ้ยมันสิว่าหยังกูนออยู่ เฮ้ยมันสิเว้าพื้นกูอยู่บ่นอมื้อนี้อยู่ทุกตายพอดีพวกแนวนี้เฮ้ย แม่นบ่ ว่านั่งกะยาหัวมันเป็นหยังเดียวนี่ เฮ้ย มันสิบ่ให้ผู้ใดเว้าให้ได้เลยบ่คนในโลกใบนี้แหม แตะบ่ได้ติ ผู้วิเศษหรือ คนถึงจะนินทาไม่ได้นี่ฮะ คนถึงจะกล่าวถึงไม่ได้นี่ เพราะนั่นแหละว่าเจ้าของสงบเด้ไปส่องเมืองเฟซผู้นั้นผู้นี้แล้ว มันสงบหม่องใดล่ะบัดมันสงบแต่ปากซื่อๆตัวหั่นน่ะ ใจมันสงบบ่ล่ะ เฮ้ย นี่เฮาได้ศูนย์นะ <laughs> ถ้าเขาสูนมากยากเลยเด้เขาจะบอกให้ เห็นเขายิ้มยิ้มแน่นี่นะ ทั้งเดียวกับขั้นแขวอยู่ได้พวกคอมเมนต์มากก็ได้เนาะอยู่ซื่อๆกับมาด่าเฮากันเห็นไหม ไอ้ควายไปสั่นมันว่าเฮา <laughs> นึกว่าเบิ่งที่หรอนอด ขนาดแม่มันยังให้กราบเลยไปสั่นเอากูบังคับแม่กูกราบตอนไหนวะ มาทุกเที่ยวแม่เราก็กราบประจำ ถึงจะกราบไม่สวยแกก็พยายามกราบ หรือมันเห็นตอนที่เขาตัดคลิปไปลงเราสอนแม่กราบตอนนั้นหรือมั้งเนาะ เห็นไหมล่ะ ไอ้ลูกเนรคุณแบบนี้มันว่าให้เฮา ก็ดูสมมุติหน่อยสิ ก่อนที่จะลงมาเราไปเลื่อนดูคอมเมนต์นะเราก็หาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เราไปดูคอมเมนต์คนบวชนี่แทนที่จะสาธุการด้วย บางที
ครูบาเขาอาจจะชอบด่าพระก็ได้ครับครูบา
กรรมอะไรของเราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เราก็อาจจะเคยด่าเขาไว้เหมือนกันนะ แต่รูปโปรไฟล์ไม่กล้าเอาขึ้นนะบั่นกลัว กลัว รูปโปรไฟล์ไม่กล้าเอาขึ้นเลยเราไปดูนะ หรือเราก็เสือกเรื่องของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ดิเนาะ แต่คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์น่ะมันก็สาธุสาธุหมดเลย แต่มีไอ้คนนี้คนเดียวเนี่ยโอ้ยไอ้ควายว่าสันวายเขาไหม <laughs> นะไอ้ลูกเนรคุณว่าสันกูไม่นับถือว่าสันมันว่าก็จริงของมึงเหมือนกัน นั่นแหละ ไม่นับถือก็ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้บวชให้คนมานับถือแล้วนะ ใครจะนับถือใครก็แล้วแต่ นั่นคือเรื่องความเชื่อของเธอของแต่ละบุคคล อย่างหลวงตาท่านบอกว่าจะไปจูงไก่มากราบท่านก็ไม่ว่าเนาะ จะไปจูงหมามากราบท่านก็ไม่ว่านะ แต่หลักของศาสนาเนี่ยคืออะไรล่ะบัด คือหลักของความเป็นจริง ให้ออกจากความเชื่อ ความเชื่อมันก็เกิดจากความคิดนะก็มันเชื่ออย่างนั้นมันก็ทำอย่างนั้น เราเชื่อของเราอย่างนี้เราก็ทำของเราอย่างนี้ เราก็มาบวชเชื่อพระพุทธเจ้าเราก็มาบวช ถึงแม้เราจะหอบกิเลสมาบวช ใหม่ๆมันก็ต้องหอบกิเลสมาบวชหมดนั่นแหละ แล้วมาสู้กับใจตัวเองในเพศนักบวชนี่มัน นี่เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปตัดสินคนอื่นง่ายๆเด้อ เผื่อมันผิดพลาดมามันเป็นกรรมหมดนะจะบอกให้นะ ตัดสินถูกก็เป็นกรรมดี ตัดสินผิดก็เป็นกรรม ที่มันไม่ดีนะ ให้รักษาใจตัวเองนักภาวนายิ่งคนที่อยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยิ่งต้องรักษาความรู้สึก ของคนที่เขามาใหม่ นี่ให้มันสมกับเป็นนักปฏิบัติสิ หลวงตาท่านจะสอนเราตลอด เรื่องการรักษาความรู้สึก เราก็ทำได้มั่งไม่ได้มั่งเราก็พยายามทำให้ถึงที่สุด เรื่องความรู้สึกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าเราอยู่ในวัดก่อนเขาเนี่ยคนที่มาใหม่เราต้องรักษาความรู้สึก ไม่ใช่ว่าอยู่ใหม่แล้วเก๋าเอ้ยกูจะข่มคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่นะ ยิ่งต้องดูแลคนที่เขามาใหม่เพราะเขาไม่รู้เรื่อง ต้องคอยดูแลเวลาเขาออกไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนที่มาบวชนี่เขาจะอยู่ตลอดชีวิตนะบางคนนะ ออกไปปั๊บมันเอาปากไปด้วยนะ ใจเขาก็มีเหมือนกันนะใจที่ไม่ได้ฝึกได้หัดมันย่อมมีความพยาบาท นี่ครูบาถึงพยายามรักษาความรู้สึก ชีจันเห็นอะไรบางอย่างไหมล่ะ เฮ้ กรณีที่ชีจันประสบอยู่ก่อนหน้านี้นะ เห็นอะไรบางอย่างไหม เฮ้ เห็นไหม <laughs> ขู่พวกกันเองนะ <laughs> ขู่พวกเดียวกันนะ นี่ ครูบาพยายามรักษาความรู้สึกยังไงล่ะ ประนีประนอมให้ถึงที่สุด เราก็รู้อยู่ว่านิสัยมันเป็นอย่างนั้น เราจะไปเอากฎไปบังคับใช้กับคน สติปัญญาเท่านั้นได้ยังไงล่ะมัน ทำยังไงล่ะมันจะ ออกไปด้วยความ ละมุนละม่อมที่สุด แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังบัดนี้ ใช้หมองหน่อยสิใช้หมองหน่อย อย่าใช้แต่อคตินะ
ก็คือ
เกิดมามีมันสมองก็ต้องใช้มันสมองมั่งนะ
ให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นใช่ไหมครูบา
นั่นแหละ แต่บางทีก็ไม่ได้ 100% หรอก เห็นไหมหลวงตาท่านบอกให้ใช้เงิน มึงอย่าให้เงินใช้ นี่หลวงตาท่านสอนครูบาอย่างนี้นะ ถ้าเงินใช้เราเป็นเรื่อง แต่ถ้ามึงใช้เงินน่ะมึงจะมีอำนาจเหนือเงิน ท่านสอนเราอย่างนี้นะ หลวงตาท่านจะสอนอย่างนี้นะบางทีเกิดกรณีบางอย่างที่เราผิดพลาดปั๊บท่านจะโทรไปหาเลย วิธีการอย่างนี้อย่างนี้ เราก็รู้เรื่องแล้วเราก็พยายาม มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็คนอื่น บางทีเราไม่เข้าใจบางอย่างแล้วเข้าไปหาหลวงตาที่ห้องนอนเลย ขึ้นไปคุยตัวต่อตัวเลย เพราะบางอย่างเราก็ไม่เป็น ทุกวันนี้ บางทีเนี่ยโอ้ยใครจะอยากให้เนาะ ใครจะอยาก ขัดใจตัวเองมันมีไหมใครอยากขัดใจตัวเองมีแต่คนอยากตามใจตัวเองทั้งนั้นเลย เงินใครจะไม่เสียดายล่ะบางทีไม่อยากเสียก็ต้องเสีย บางคนมันเป็นหนี้มาอย่างเงี้ยน่ะ เป็นหนี้มาหนี้รายวันเราก็ไม่ได้ไปกู้กับมันด้วย บ้านก็อยู่แถวไหนแหละแถวนี้เอง ไม่ขีดไฟมันเป็นยังไงไม่ขีดไฟมันรู้จักใครไหม ไม่ขีดไฟมันไม่รู้เรื่องนะ คนบ้านเนี่ย ไปกู้เงินเข้ามาไม่มีเงินส่งรายวันมันมาหาเรา อยู่บ้านไหนล่ะเฮ้ยอยู่แถวนี้ละ ตัวเป็นหนี้เท่าไหร่เป็นหนี้ 5,000 ผมสิขอไปใส่เครื่องนึงได้พอได้ แต่เขาต้องถามก่อนเด้บัดเนี่ย เขาก็ให้เงินไปใช้บัดเนี่ย ลูกเราอยู่เท่าไหร่เด้เอาถามหน่อย มันต้องมีปัญญาหน่อยนะ เราจะไปใช้แต่ความถูกต้องกับคนที่ เขายังไม่เข้าใจความถูกต้องไม่ได้นะ บางทีนะต้องยืดหยุ่น ลูกหลวงตาเท่าไหร่ 700-800 คน ทำไมหลวงตาทำไมขัดใจใครเลย ก็รู้ว่ามันขัดไม่ได้จะไปขัดมันทำไม
ครูบาครับขออนุญาตครับ ทีนี้อย่างนักปฏิบัตินะ เราเนี่ยยังต้องปฏิบัติถึงจุดไหนครับถึงจะเข้าใจในเรื่องของการรักษาความรู้สึกของใจผู้อื่น
มึงต้องฝึกไปก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมึงจะ ค่อยไปถึงตรงนั้นมึงถึงจะรักษาความรู้สึกคนแม้กระทั่งผัวเมียมึงก็ต้องรักษาความรู้สึกซึ่งกันและกันอยู่ การปฏิบัติธรรมคืออะไรล่ะมึงจะมานั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวหรือไง มึงจะคอยส่องเฟซจากคนนู้นคนนี้หรือไงการปฏิบัติธรรมอ่ะ แล้วมึงจะคอยจับผิด คำพูดของคนแต่ละวันอย่างนี้หรือการปฏิบัติธรรมของมึงอ่ะ มันเสียเวลาเปล่าๆมองก็ต้องมองเอาประโยชน์สิจะมองเอาประโยชน์แต่ปากที่ล่ะ มันต้องมองเอาประโยชน์ด้วยการกระทำด้วยสิ มันจะพูดสวยหรูขนาดไหนก็ได้ตัวถ้ามึงความจำดีแล้วนะ ถ้ามึงเรียนหนังสือเก่งๆความจำดีๆเรียนสูงๆกันนะ ทำไมการปฏิบัติธรรมคืออะไรคือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคู่ผัวตัวเมียการปฏิบัติธรรมระหว่าง พระเถรเณรชีในวัดในวาฆราวาสญาติโยมมาคือการปฏิบัติธรรมหมด มึงต้องปฏิบัติบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นู่นหรือมึงถึงจะรักษาความรู้สึกคนได้นะ ทำไมมึงไม่ขัดใจตัวเองสักแต่วันนี้นี่ เป็นต้นไปนี่ แม่ก็ต้องรักษาความรู้สึกลูก ลูกก็ต้องรักษาความรู้สึกแม่ถึงแม้ลูกมันจะงอแง แม่ก็ต้องให้อภัยพ่อก็ต้องให้อภัยลูก จะให้ลูกมารักษาความรู้สึกแม่มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ เราถึงเข้าใจไงเราถึงเข้าใจสิ่งที่หลวงตาท่านพาเราทำทุกวันนี้แต่เราจะให้เราไปทำแบบหลวงตาหมดมันก็เป็นไปไม่ได้บางทีก็ผิดอยู่ บางทีก็เหมือนแทรกแซงอยู่แต่เราจะดูหน้างานในขณะปัจจุบัน คนประเภทนี้เราจะรักษาความรู้สึกยังไง บางคนเอาเงินให้มันมันก็ไม่เอาก็มี การรักษาความรู้สึกคนนั่นน่ะ มึงต้องให้ใจเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเงินมันจะซื้อได้ทุกอย่างนะบางทีนะ บางทีเงินเขาเยอะแล้วแต่เขาขาด ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เข้าใจไหม เฮ้ยวันนี้ทำไมพูดละเอียดจังเลยเนาะ <laughs> พูดดีมากเลยนะวันนี้นะ บางทีเราก็หมั่นไส้อยู่นะบางทีนะ ไม่รู้อะไรมั่ง ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเลยบางคนนะ โดยเฉพาะเรา <laughs> โดยเฉพาะเรานะ ถ้าไม่งั้นไม่โมโหอย่างนี้หรอกถ้าไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นพอดีเลื่อนไปพอดีแล้วมันด่าเราไอ้ควายอย่างนั้นอย่างนี้เนาะใครจะไม่โมโหล่ะเนาะ <laughs> มันก็บ่งบอกถึงว่าเรานะเพราะทุยก็แปลว่าควายไงกูก็เลยโมโห <laughs> สารพัดเลยที่มันจะว่าเนาะแต่มันไม่กล้าเอารูปโปรไฟล์ขึ้นนะกลัว ว่าเราว่าจะกดสติกเกอร์หัวเราะให้มันอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าเรา ไม่ยอมมันอีก ยอมก็ยอมมันอยากด่าก็ด่าไปเลยเนาะ เชิญตามสบายเลย นี่สงสัยก็ไม่มีใครกล้าส่ง Messenger มาหาเราแล้วมั้งนี่ <laughs> เนาะ เราไม่ได้ว่านะคนที่ส่งมาด้วยเจตนาดีนะ ส่งสลิปมาอย่างนี้ก็ดีอย่างเงี้ยส่งมา เราจะสาธุการให้อย่างนอบน้อมเลยเนาะ มีอะไรอีกไหมน่าจะพอแล้วมั้ง37 นาทีแล้วเหนื่อยแล้ว เนาะคงไม่มีคำถามแล้วล่ะ ขอสาธุการเหนื่อย